อ่าแก๊ปนะครับ สีขาว พี่เหรียญนะครับ สีแดง
เฮ้ย
บุหรี่ก็ไม่ดีพูดจาเรียบร้อยนะครับ พี่เหรียญ
สี่ล้อไงที่มี
มาเล่น
ถ้าไปอยู่ตรงนั้น
ไม่ไหวนะเว้ย
ไปมันก็
ดีมากแก๊ปอัดเข้าไปเอาให้ร้อง
รถดีหกร้อย
อะไร
เขาจะมาว่า
ไม่
แก๊ปหมูไม่ได้
เอาปืนออกมายิงคนละสองชุด
โอ้แถวนั้นใครยุ่งอ่ะ มันไม่มีเป็นป่าคือมืดก็
ผมเหนื่อยเหลือเกินเลยเฮียตีมาดิพี่
เฮ้ย
เมื่อวันนี้ครับ
เราไปต่อสมาร์ทโคนนี้เราก็ชนะดิ
นี่ตัวพี่ผมเบี้ยเท่ากัน
แดง
เบี้ยตรงนี้
ขาวก็ชนะเลยนะ
เขาชนะเฮีย
ตอนนี้ตอนนี้อยู่ตาตอนนี้อยู่ตา
เฮียตาถึงเฮียตาถึง
ก็ได้วะหนีหนีหนีเอาให้เฮียมันเปิดลูกกินเรือ
เอากินรู้ได้ไง
กินแล้วก็เปิดลูกเปิดลูกกินเรือ เปิดลูกกินเรือ
เฮ้ย
เออก็เปิดลูกกินเรือจังหวะของมันพอดี
เขาจะหลอกไงเขาจะหลอกกินตัวเปิดไงนิสัยไม่ดี
เปิดลูกกินเรือพอดีจังหวะมาพอดี
อ่ะ
จังหวะของมันพอดีอยู่แล้ว
แล้วเหมยยังไงแล้วเหมยยังไง
แพ้เหลือได้ไง
แล้วเหมยยังไงอยากเห็น
เสมอยังไงเนี่ย
มาต้อง
เสมอ
จับโคนไหม
ไม่
รู้จักคนไหม
ไม่จับ
เบี้ยก็ร้อย
ไม่จับต้องเดินนะจ๊ะ
เบี้ยก็ร้อยร้อย
โอ้ยมีแต่ของฟรี
โอ้ยพี่ตีแสดงอาการสะใจดิมันไม่ดีนี่
ฟรีกินเนี่ย
รู้
จะมากินตัวนี้ กินบ่ได้กินบ่ได้
กินบ่ได้กินบ่ได้
คอยบ่ให้คอยบ่ให้
มีลูกคู่ด้วยพี่ตีดูดิกินบ่ได้กินบ่ได้
กินบ่ได้คอยบ่ให้
มึงเนี่ยพากูเสียเนี่ยหาย
เดี๋ยวจะกินเลยนะคอยบ่ให้
เฮ้ยทำไมพี่
จะไปโจมตีเขา
พี่เหรียญเดินหมูมากเลยอ่ะ
เมื่อก่อนผมจะไม่เอาที่
โดนก็ดัดหลัง
คอยบ่ให้
หายเมื่อย
แพ้คนเดินด้วยนะแพ้ทางแพ้หมดเลย
เหมอ
เบี้ยก็ฟรี
มาเนี่ยเหมือเสมอขาวพอได้พี่
พี่ตีอย่าพูดความจริงมาพูดดิแดงเขาหมดกำลังใจเดินเลยนะมือไม้ตก
ถ้ามาตอนนี้เสมอขาว
หนีไม่ได้ลูกเบี้ยกินทางนู้นยังกินไม่ได้เลยตามม้าหมดเลย
แต่ถ้าพี่พกหมูเหรอ
เรือยังแทบจะไม่มีที่จอด
ไม่มีนะ
เออเรือจะหาที่จอดยังไม่ได้
ต้องต้องจับเลยอ่ะเราเราก็มา
ดูก่อนเปิดกัน
ทำไมไม่ไปกด
เสมอต้องไม่ต้องกดเนี่ย
เอาออกเรือแล้วสบายเลยหาย
จะมาแค่ทางนี้เหรอ
เขาเขาเดินเขาป้องกันแก๊ปมันเดินอย่างนี้มันป้องกันโคนเนี่ย
หนีก่อน
ยังไงก็ป้องได้
เรือติดแล้วม้าบังไม่ได้
ป้องได้แต่
เรือผูกม้าบัง
มันทำได้หลายวิธีแก๊ปมันเป็นต่อเยอะอะ
เยอะเลยเยอะ
หลายแบบ
เยอะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ที
ยิงเข้าไปนี่เยี่ยวแตกแล้ว
ม้าก็บัง
เออ
หมุนขึ้นไปบูเลยดีดีแรงๆไปเลย
รู้เลยไหมเฮีย
เรือปิดเอาเรือปิด
เออบังบังบังแล้วมันจะเดินไม่ได้
เรือปิด
ขึ้นไปบูเลย
นักเตะ
อะไร
ดูเขาทำไมอ่ะ
โอ้โหเนี่ย
ดีกว่าอย่าไปยิงเลยเนี่ย
ไอ้ไงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ได้ไม่ได้ขอแผ่นหนึ่งก่อน
เดินตามนี้เข้าไปเยี่ยวแตก
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เขาเลยอาวุธไปลงไปเขาเลยก่อนเลย
แล้ว
อะไร อะไร
นี่ละอะไรอะไรอะไรเหรออะไรน้องอลุงใช่ไหมอะไรเหรอ
อะไรอะไร อะไร
ฮะฮะอะไรใช่ไหมเดี๋ยวจะได้รู้ว่าอะไร
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ฮะ รู้จักโคนไหม
เออ นั่นแหละ ก็ไปเลย ไม่ต้องกลัวหรอกเออ
เลยกว่าตรงไหน
กล้าหรือเปล่าอ่ะเออ
อากาเปล่ากล้าเปล่า
ป้าบเข้าไป
กล้าเปล่า
มาสิมาสิ
เนี่ย
มาสิ
หรือโคนก็ทิ่มลุกแล้วทำไง
มาสิ อ่ะคนที่เขาติดเรืออะไรเงี้ย
นะติดเรือ
เออติดเรือปล่อยให้เขาลุกไง
เอาสิเอาสิเอาสิ
ต้องเดินนะจ๊ะ
ยิงเข้าไปเนี่ย
ยิงมาสิผมจะมาตานี้เนี่ย
ก็นี่ไงตีเอาตำรวจเนี่ย
เนี่ยตาเนี่ยตาผมจะมาเนี่ย
เฮียเฮียเฮีย
เอาวันตาตามไปรู้ตาโต้มาก่อนเลย
เดี๋ยวก่อนไปก็ได้ได้หมดเดี๋ยวค่อยว่ากันต้องดู
ถึงจะยากแต่สับเลยก็ยังอาจจะชนะนะ
เข้าล็อกก่อนนะซื้อทิ้ง
นะ
สับสองเลยก็ยัง
ไว้
เฮ้ยอย่า
อยากได้อยากได้สักไร่หนึ่งอ่ะ
สับสองไม่ใช่ว่าอาจชนะ
มึงอย่าบอกดิ
ชนะเลยพี่
ได้ยี่สิบห้าสิบร้อยไม่เอาได้สักไร่
สับสองนี่ชนะยอมเสียตรงนี้เขาเหลือแค่เรือตัวเดียว
ไม่เสีย เราจะกินหมดทุกตัว
เพราะว่า
เอาเลยนะกินเลยนะ
ผมพี่
กินอะไรล่ะมันกดอยู่ ไอ้บ้า
ไม่มีการ
พี่จ้างคนปลูกดูแลปลูกอ้อยปลูกมะม่วงปลูกอะไรไว้
มึงจะกินอะไรกู
ถูกต้อง
ปลูกกล้วยนี่ก็เหลือ
เรียบร้อย
มาเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเหมือนกัน
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยจริง เรียบร้อยเลยเออ
เรียบร้อยจริงเรียบร้อยจริง ๆเรียบร้อยจริงๆมานี่มานี่มานี่
บ้านผมก็มีแต่กล้วยกับ
ไร่กล้วยมะม่วงอ้อยกระท้อน
ได้หมดแล้ว
เฮ้ยอย่าไปสงสารเขาเอ
เรียบ โอ้โหอย่าอย่า
ไร่ไม่ไหว
ออย่า
อย่า
นะ
อย่า
ปีด
อย่า
ไม่ไหวแล้ว
ปาดปีดปาดไปไหนเนี่ย ตายแล้วนี่หว่า
ฮะ
โอ้ยอยากตายเหลือเกิน
ต่อเรือ
อุ้ย
ขุดบ่อเลี้ยงปลา
แพ้เลยเรา เราต่อเรือ
แต่เราเราไม่ไม่เอามาสำหรับ
เราต่อเรือตานี้แพ้เลยเรา
เดี๋ยวนี้ไม่เล่นแล้วเนี่ย
ต้องเดินนะจ๊ะ
เรียบร้อย
อะไรล่ะอะไรเนี่ยมาแบบ
มากเรียบร้อยดี เดินเรียบร้อยดี
เรือมันตายแล้ว
มาแบบ
เดินเรียบร้อยดี
เออใช่ใช่เรือตายแล้วพี่
โจย
เดินเรียบร้อยดี
มาแบบโจยนะ
โอ้เขาชนะที่แบบ เหมือนล้มมวยอ่ะ
มันชนะไม่ได้
ถ้าไม่ชนะผมจะให้พี่เลิกเล่นหมากรุกเลยพี่
เฮ้ย มันเฮ้ยกูคุ้นมากเลยวิชาเนี้ย
ผมว่า
พี่ดูนะม้าผมขึ้นไปให้กินเลยเอ้
โอ้ยนี่มัน นี่มันแต้มพี่ไม่ได้
ย
มันแต้มนอก
อันนี้แต้มอาชาในทิ้งเลยอลิสมัน
มาแบบโจยแก
อะไรล่ะขุนจะเข้าไปแล้ว
อ่าดูดิ
คาดมันเลยบังคับมัน
อันนี้เขาหลอกให้กินนะนี่พี่อย่าไปกินนะ
อะไรพลาด
ลูกพลาด
เออ นั่นแหละ
กินไปมันก็คือ
พลาดอะไรวะ
ลูกพลาด
มันก็คืออาหารเสริมอะ
พลาด
อ่
พี่
พลาด
า
พลาดอะไรกู
เฮ้ยตามมาพี่ เดี๋ยวคนเขียนด่าว่าอ่อนอีก
นี่ไงล่ะมาดิ
ช่องผมจะเรตติ้งตก
กินเข้าไป
ยังยังยังพี่
กิน
ยังยังยัง
ไม่ใช่หมากฮอส
เอา
เขาเรียก
มันเลือก
บังคับ
ว่าอาหารเสริม
ได้
ยังยัง
บังคับมา
เรียกหลอก
ยังยัง
หาไปไล่แล้วหงายเลยนะโด
บังคับมา กิน
มาไปไล่
จะมุดเข้าไปเหมือนเมื่อกี้ที่มึงสอนกูอะ
อ้าว นั่นไงเห็นป่ะ
มาไปไล่คนไถคนหงายเบี้ยสบาย
เดินอ่อนนะพี่เหรียญน่ะ
ไม่ได้
แพ้แล้ว
เข้าไปย่ำ
ยัง
ไม่ได้
กินก็ได้อะ
คนหงายเลย
ถอยมาเดี๋ยวก็ปลูกหมดแล้วนี่ดูจังหวะนี้เขาวิ่งอยู่
กิน กินเพราะแหวกมาใช่ไหมกลับมาลงตัวเต็ง
ก็กดกินซะก่อนเลย
ไม่ตัวนี้ไม่ไม่น่าตายเราเรือผูกได้ เดี๋ยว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 เราเอาเรือผูกได้ไงเอาเรือตรงอยู่แค่ตานี้ไปตายไง
มาได้เหรอ
เหรอ ใช่ไหม
อันนี้ผมไปหมด
สนุกสนุกสบายสบายรู้นะว่าผมต้องไปทางไหน
จะได้เพิ่มทุนเลยทีเนี้ย
หรือว่ากินไปเลยทิ้งทางนี้ไป
เอ๊ะ
ไอ้พี่ก็ต้องเอาเรือจุดนี้ไปตลอดใช่ป่ะ
ให้โอกาสเขาหน่อยไหมสงสารกินลองกินดูไหมเผื่อเขาจะหาเสมอเราได้
ยันเช้าอ่ะ ต้องอยู่ยันเช้าอ่ะอยู่ยันเช้าอ่ะ
เออ ให้โอกาสเขาหน่อย เราชอบชอบกัน
อยู่ยันเช้าอ่ะ เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่มีโอกาสเสมออย่างนี้ยังมีโอกาสให้เสมอ
ร้อยดี
เออจะได้ตื่นเต้นหน่อยเออ
อ่า มันจะได้ต่อต่อเต้นเต้นเข้าไป
อ๋อดีมีลู่ทาง
ให้กินม้าไปอีกตัว
ฮะ
เฮ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ตีลูกเข้าไปนี่ไง ตีลูกแล้วแทงลูกอีกทีไงไปเรียกพวก
ต้องการจะเปลี่ยนโพอยู่แล้วพี่ตอนนี้
ขนุนมาสู้เว้ย
ตีลูกเรากินมาเราทำไงวะ
เราก็แทงตัวนี้สู้ไปเป็นเรียกคู่มันไปไง
อย่างงี้ดิได้กินฟรี
อย่าหาตาลูกพลาดผมไม่ง่ายหรอกแหม
เฮ้ยมันไม่เอามัน
อันนี้พี่ขอนะไม่เอาผมเลยไม่ให้ความจริงผมจะให้แล้วพี่ลูก
อย่าหาตาลูกพลาดอยู่ โธ่
หยุดสักทีเถอะมึงเนี่ย
โอ้ยยังบี้
เรามาขายบ้านเด็ก
เฮีย
ยังบี้ไม่เสร็จเลยเหรอ
กูจะกินอยู่เนี่ย
บอกว่าอย่าพูดจาไม่เพราะน้องๆเด็กๆเขาฟังอยู่
โอ้คุณแก๊ปยังบี้ไม่ยังบี้ไม่จบเลยเหรอ
ฮะ
ยังบี้ไม่ได้เลยเหรอ
เอาไม่เข้าใจว่าค่อยๆทรมานแล้วไงพี่ตี
ตอนนี้ทรมานก่อนแล้วไม่ได้ไม่ได้เล่นบี้เหรอ
วนเข้าไป
มาสวยงามตอนนี้สวย
อิทธิอิทธิพลังกูลทรมาน
ไฮไลท์ล่ะ
อย่าพูดออกมาเขาจะรู้ว่าเราแก่ แต่ละเพลงที่พูดออกมานี่แบบ
เดี๋ยวผมจะเอาขูดไปแล้วพี่ ผมไม่อยู่แล้ว ผมจะเอาขูดออกแล้ว
แล้วอะไรออก
เดี๋ยวก็รู้พี่
พี่เหรียญนี่เหมือนไก่ตาแตกเลยนะโดนอัดเข้าไปน่าสงสารจริง
น่าสงสารเหลือเกินหมาตานี้ผมจะแพ้ยังไงผมยังคิดไม่ออกเลยพี่นี่
เขาจะยันได้ถึงคลิปนี้ยาวๆถึงสิบนาทีไหมเนี่ย นี่
แข่งวาดประเพณี ดูที่จะเอาอะไรกินเป็นการทดสอบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กินแล้วส่งมากิน
ตีเข้าไปอีก
เป็นการทดสอบ
ไอ้ยี่เข้ามาเนี่ย
นั่นละสวยโสภาสถาพร
ตีทำไมเราขุนมาตรงนี้สวยๆ
มันจะเดินได้ยังไง อ๋อบังเหรอ
นี่ไงมันเดือดร้อนถึงตัวนี้อ่ะเนี่ย
นี่ไงเอาขุนเข้ามานี่ไง นี่มาตีฆ่ากินเลยสองหนึ่ง
ทำอะไรผมไม่ได้แล้ว
อย่าเลยนะอย่านะกินเลยนะ
กินก็กินไปเด็ด
อ่าได้ อันนี้คือพี่ขอ
เขาปากดีกับเราอีกทำยังไงดีครับ
เขาจะทำอะไรผมได้
ไม่ก็ก็ต้องให้ไงขอขอไง
โอ้ยอย่าอย่าเล่นครับ EQ เดี๋ยวมันสั่น
อย่าจับอย่าจับ
อ้าว
อย่าไปตีหลานเราแค่บอกเขาพอ
ก็หวานแหววอะดิ
ต้องมีสภาพ
อ่าผมนี่มี
พ่อจะแพ้แล้วก็อย่างเงี้ยเขาจะแพ้แล้วก็ชอบอย่างนี้แหละ
จะเอาไว้ทำญาติทำไม เอาดิไว้ทำญาติอะไรเพื่ออะไรเนี่ยเรียบร้อยไหนอ่ะ ไหนสภาพ
เนี่ย
เอาเลยให้
ตีลูกพลาด
เอาเนี่ย
ถ้าลาดเสร็จแล้วกินเรือแล้วก็หงาย
เอาเนี่ย
ไม่ลูก
มันจะกินเรือได้ไง
จริงว่า
ขาย
กินเรือเสร็จแล้วเราก็หงาย
ขายก็ฟรีอะเด็
ฟรีจะเอาอะไรไปกิน
ไม่ฟรีนะ
ต้องตีลูกเข้าไปก่อน
อ่าอ่าอ่า
ผมจะเอาลูกล้อทั้งวัน
กินก็เลยมีอะไรอ่ะ
เฮ้ย
กินก็เลยเลย
<laughs> เฮ้ย
นะ
ไอตัวที่ติดเดี๋ยวมันป้องได้
ไม่ไม่ไม่
เอาเรือ <laughs> เดี๋ยวพี่เหลียงเขาเขาเขาน้อยใจไม่มาเล่นอีก
ตีลุก
เราต้องเลี้ยงหมูเราไว้
เอาอยากอยากแพ้อยากแพ้อยากแพ้
ดูดิอีคิวเขายังหัวเราะเลย
มาสิ มาสิแพ้ได้ยังไง
เฮ้ยโอ้มีท่านี้สวยกว่าท่าผมอีกอะ
เอ้ยแพ้ได้ยังไง มันไม่ตีเข้าไปอีกเดี๋ยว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 เอาเรือมาลุกอยู่นี้
โอ้โห
เสมอแล้วยังไงก็เสมอ
ปฏิบัติ เอาเรือมาลุกอยู่นี้ปฏิบัติ
อะไร
ไม่มาเว้ย
เฮ้ยอย่างนี้พี่เหลียงเขาก็แพ้เดีย
ไม่ไม่มาผมตีนะ ไม่มาผมตีนะ
ไหนกินต่อก็กินไปดิ
น่าสงสารจริงเลย
โอ้น่าสงสารเหลือเกิน
ทีไม่เอา
เธอโดนทิ้งขว้าง
เออ
กลัวอะไรอ่ะ
สร้างนักคดีน
มีอะไรอ่ะไอ้นี่มา
เอาตรงนี้เหรอถ้ามานี่ผมให้ขึ้นตรงนี้ไปเลยจบไป
ต่อ
ขึ้นตรงนี้ไปเลยจบจบไป
ไม่ลงมาดิ
มาต่อเรือเคียกเลย
ลงนี่ดีกว่าลงนี่ดีกว่า
เหมอเอ้ยเหมอได้ยังไงพี่
พี่เหรียญนี่ไม่ธรรมดาจริง
เอาขูดมันไว้เนี่ยให้พี่ลุกเข้าตานี้ตายไปเลยพี่ แต่พี่ต้องหานะตานี้พี่ต้องหานะ
กินอีกเหรอ
ไอ้ม้าเนี่ยผมให้อยู่แล้ว
เฮ้ยไหนพี่บอกจะมาทุบแก๊ปให้ผมดูไงทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยพี่เหรียญดูไม่จืดเลยอะ
ม้าเนี่ยผมให้กินอยู่แล้วพี่นะม้าเนี่ยผมให้กินอยู่แล้วพี่
โอ้โห ดูพ่วงกันเป็นรถพ่วงเลยอะโอ้น่าสงสารเหลือเกิน
โอ้ยโอ้ยหนีเรือก่อนหนีเรือก่อน
ไหนพี่เหรียญบอกว่าจะจะมาอัดไอ้แก๊ปเล่นไงนั้นมันเป็นเงี้ย
มันเป็นไปหมดได้จะมาลูกตรงนี้
ไปม้าเน่าๆก็ไม่กินไงเนี่ยม้า
จะมาลูกตรงนี้
เฮ้ยมันไม่มีปัญหาหรอกแก๊ป
จะมาลูกตรงนี้เรา
ถอนตัวออกมาไหมเฮ้ยเดี๋ยวมันโห
เดี๋ยวเดี๋ยวผ่อนเรือก่อน
นี่ขอเรือเหรอกูเนี่ยเน่าแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดูเฉย
เอาแค่นี้
โอ้
มันอันตรายสำหรับมันไม่ใช่กู
โอ้ทำไมไปบี้บี้ยากจังเหรอ
เฮ้ย
โอ้โหทำไมเล่นไปบี้มากลายเป็นแบบนี้เหรอ
เขาจะกินหมดทั้งกระดานเลยอะ
ให้กินไปเลย ให้กินไปเลย
แก๊ปมันกินเป็นหมักฮอตแล้วพี่ตีไม่เข้าใจเหรอ
ไม่ผม ผมขยับหุ่นหนีแล้วผมไม่อยู่แล้ว
พี่ตีไม่เห็นเหรอว่ากระดานมันมีแต่สีขาวทั้งนั้นเลย เฮ้ยทำไมขุนเขาห้าวจังวะ
ผมขยับหนีแล้วไม่อยู่แล้วลูกมาลูกมาจะได้ออกออกเลยจะได้จบจบไปลูกมา
กลัวที่ไหนล่ะ
เออถ้ามีลูกก็ดีจะได้ตีลูกเข้าไป
ไม่ได้กลัวเลยเลยโกน
ลุกเลยลุกเลยลุกเลยอ้าว
ตีลูกเข้าไปจะผูกไว้ผูกไว้ ถ้าไม่ผูกตาย ลุก
อะไรวะ
ลุก
ไม่มีไม่มีอะไร
มึงลุกอะไรกู
จะเอาเรือมาลุกนี่ได้เหรอ
มึงจะบ้า เหรอกูจะเอามึงตายแล้ว
ต่อเรือ ต่อเรือตามนี้ดิ
ต่อเรืออะไรอ่ะ
ต่อไม่ได้ต่อกูลุก
ปักเขาให้นี่
ฮะ
เขาต้องให้เรือเขามาตีเนี่ย
เรียบร้อยเลยเฮียแพ้เลยมึง
เขาต้องให้เรือเขาตี
แม่เลยเหรอ
ไม่แพ้ไม่แพ้ให้เรือเขาตี
อะไรให้เรือก็ฟรีเหรอ
ให้เรือตีไม่ใช่ตี
เรือยาวไปเลยไหม
เออให้ให้พี่เอาเรือตี ผมจะได้ออกตรงนี้ไปสบายใจไป
เออสบายใจไทยแลนด์
มันจะได้สบายใจไปพี่ เออเอาสิเอาสิพอทำไหมพี่ถามตัวเองก่อน พอทำไหมนี่
อุ้ย
พอ
พอ
เออ
แน่นอนมึง
ไหมพอไหม
เออ
พอแน่นอน
เออ
มามาเร็ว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 อย่าตายเหลือเกินนี่ ตายแล้ว เอาแล้วทิ้งเลย
อ๋อรู้ตัววะเนี่ย
พี่เหรียญมันเฮือกสุดท้ายแล้ว มันน้ำมันหมดแล้วพี่เหรียญ
อีกกินเรือเลยบังคับให้ออกคนมา
เพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหกลัวเรือเหรอเนี่ยเปิดนะเอ้าไล่ได้เหรอ
โอ้โหเหรอ
ไล่ได้เหรอเอายอมยอมไม่ได้
ความจริงต้องเรือไปแค่นี้
แข่งแข่งอ่ะเปิดไปหน่อย ยอมมาแพ้อ่ะคือแพ้คือแพ้อ่ะ
เนี่ยตัวนี้มากินลุกเข้าไป
ไม่เป็นไร
ตัวเนี้ยเขาจะมาตานี้
เกาะเกาะเข้าไปดิ
ไม่ใช่เอาใจ
ไปไปก่อได้ไง
เกาะเรือไง เกาะเรือเข้าไปไงเออ
เนี่ยถูกต้องถูกต้องจัดการเรือตัวนี้ไปก่อน
ขาก่อนแหมไอ้ตัวเขาดีใจก่อน
ดูต้องดูสีหน้าเรือลำนี้จะเป็นตาไหน
เฮ้ยเขาทนได้ถึงสิบสามนาทีนะเว้ย
ผมให้ครึ่งชั่วโมง
เราไม่ต้องมาเราดึงเขาไปแค่นี้ได้ได้สิบสามแล้ว
โอ้
ไม่
เก็บเลยดีกว่า
ไม่ไม่
เออ
ดึงไปให้ให้มียอดดูเยอะหน่อยพี่ชั่วโมง
นอนแล้วมันไหวเขา
โอ้ยมวยดึงราคาเลยอ่ะเดี๋ยวผู้ชมเขา
โฆษณาเลย อะถูกต้องตาม
อยาก
รู้
อยากติดเลย
พี่คิวบอกพ่อเสร็จแน่
เน็ตแน่ๆเป็นไปหมดได้พี่ชนะ
มาตรฐานมั่วไงพี่
เดี๋ยวพี่
เฮ้ย ถ้าเรามาลุกก่อน
จะมา ไม่เขาจะมาตานี้
สบาย
เราไล่เรือ
ไม่ถ้าเกิดเราเอามา
ไม่เราไล่เรือก่อน
เอามาลุกเราเกี่ยวนี่เลย
ไม่เราไล่เรือก่อน
ก็ดีนะ เอาตัวที่ไม่ใช้มาไล่เลย แล้วก็ double โอ้โหมา
โอ้โหย
มาคู่เลย
เรียบร้อย
อุ้ยโอ้โหย
มาคู่ชูชื่น
โอ้โหย
อุ้ย
เหนื่อยใจเหลือเกิ
เหลือเกิน
น
มาท่านนี่ครับมีเรือผมไหมล่ะอ้าว
ไล่เรือก่อน
แล้วเราก็วิ่งออกมาเลยนะอย่าไปอยู่อีกนะ
อ้าว นี่ละนี่ละ
ถ้าเราทำเราไม่ตายแล้วก็
อะไรจังหวะชุลมุนเออเรือเกือบปีเรือเกือบปี
ไม่มีอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเรือมาวางกันนี้ทำไงดีวะเนี่ย
มีนี่มันต้องมี
ถ้าเกิดพี่
อยู่
ไม่ไม่
พี่เหนียวเรือวางเงี้ย
จูหยุดมึงหยุดสักที
เขาไม่มาเขาไม่มา จะโดนตีลูกคาด
เนี่ยทำมา
เพราะตานี้
ต้องดูต้องดูต้องดู
ต้องต้องเสียตัวหนึ่ง
ไปเหนือ
ต้องให้ผมลุก
ดูไปหรือเปล่าเดี๋ยว
เนี่ย
เฮ้ย
ไปเหนือ
เยี่ยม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 
เข้าไปทำไมวะ
เขาไม่กล้ามาเขาอะ
ออกมาดีกว่า
ไม่ไม่เขาไม่กล้ามาเพราะเรา
มันชนะใส่กิ๊ก
เราจะตีคาดกินโคนตัวนี้แล้วตัวจี๊ด
หมดอีกแล้วเนี่ย ไม่หนีอะ
โอ้โหอย่างนี้มันพี่เหรียญเลยมีมีอารมณ์แบบ ยังมีใจที่จะ
เนี่ยพลาด
มีอารมณ์แค่เพียงมาเสีย จนเพลงสาใจ
ไงพี่ยังไง ยังไงครับยังไงครับหมาหมาเกิดบาท
ต้องเดินนะจ๊ะ เอ้ยเดินไม่ดีผมต่อเรือนะพี่ ลูกต่อเรือนะพี่เออเอาดีๆนะพี่
สองให้ไปเลย
มีลูกคาดรออยู่นะพี่
เอานักเลงพอเอาเอาเอา
มีเยอะมีเยอะ มันรออยู่เยอะ
มันสองหรือเปล่า โอ้
ไหวล่ะ
ไม่ค่อยดีเลยว่ะ
เรียบร้อย
ลุก
จับเดินอย่างนี้ไม่ไม่ถูกใจเลยต้องให้
นี่แหละทีเด็ด
ลุกต่อโคน
โอกาส
อยู่ตรงนี้
ลุกต่อโคนพี่ว่าจบไหม
เอาไปดิทำไปดิพี่ว่าจบ
ลุกโคนฟรีไง
เออเราปิดได้อะหมายถึงว่ามาแล้วป้องได้เรากินน่ะ
โคนฟรี ไม่ไม่โคนฟรีพี่โคนฟรีพี่ดูนะโคนฟรีลุก
ปัง
ปังตามม้ามาบ่ได้โคนฟรีฟรีมาติดเรือลุกเข้าไปอีกทีนึงเรือลุกเข้าไปอีกทีนึง
เนี่ยลมแค่เพียงเลย
มีอารมณ์แค่เพียงนะแสง
โอ้เหรียญบางโพต้องมาสิ้นชื่อที่นี่น่าสงสารมากเลย
น่าสงสารพี่พี่เหรียญเหลือเกิน ออกจากบ้านสู่เมืองฟ้ามาพ่ายแพ้ตรงนี้
เรียบร้อย
อ๋อตอนนี้อ่ะ yes นะนะ
โอ้แม้จะไม่ทันต้นกระดานแต่ก็มาได้เก็บศพนะครับ
ไม่กระดานไล่เขาจะชนะเขาจะผมจะชนะ ตีลูกเข้าไปก่อน
อะไรพี่เหรียญแพ้อย่างเดียวเลยโอ้น่าสงสารว่ะ
รอกินลูกเขาได้กินแล้วเอาบางตีลูกเนี่ยมันได้แต่แต้ม ถ้าเราตีเนี่ยเขาจะ
ลุกก่อนดิลุกก่อน
ไม่ไม่ถ้าลูกนี้เขามีโอกาสติดมา แต่ถ้าเรากินตรงนี้นะเขาไม่มีเลย
ติดมาก็ไปรักษา อ้าวงี้เขางี้เขาไม่แพ้เหรอ
เราตีเนี่ย ไม่แพ้เขาจะเอาเรื่องงานตายอ่ะแต่ต้องหนีเรือหัวซุกหัวซูนนั่นแต่ถ้าเมื่อกี้เราตีลูกเขาจะติดม้าเราได้พี่
ลุกอยู่
ลูกเหมือนกัน
ยังได้อยู่
มึงมาบอกแต้มมันอยู่นั่นแหละหาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้แต้มนี่
ไปแล้วนะพี่เหรียญชะ
โคตรน่ากลัวเลยว่ะ
ผมพี่มีเบี้ยคู่นะพี่ เบี้ยผูกด้วยนะ
ไหวไหมพี่เหรียญ
มีเบี้ยผูกนะพี่
ไหวไหมบอกมา
เฮ้ยอาชาในอาชาคู่
ไม่ใช่นะอาจารย์นอกแล้วไม่รู้แล้วแบบ
เขาเรียกว่าม้า
เยอะเหลือเกินอ่ะ
ม้าทะยานพันลี้
เรืออะไรนะเรือเรืออะไรผมไม่รู้เรือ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 
น่าสงสารพี่เหรียญจังเลย
ฟังนี่ก่อนนะเรือเรืออะไรผมไม่สนแล้ว
อ้าวกินบ่ได้ก็ตรงเนี้ย
กินเรือกินอะไรผมไม่สนนะ
อย่างงกอีก
โง่คอยบ่ไฮ
โหอย่าไปให้กินนะอย่าไปให้กิน
คอยบ่ไฮไอตัวเนี้ยจะตัวชนะตัวจี๊ด
ใช่ ไม่ให้เขานับด้วย
ม้าตัวนี้สับสอง
ก่อนแล้วผมไม่สน
อะไรนะ
มาสับสองเพี้ยตรงนี้
ไม่เอานะ ไม่เอาแบบนั้น พี่เหรียญยิ้มเลย
มา มาตัวเนี้ยไว้สับสอง
ลุกอยู่
อ้าว
ผมไม่
โอ้โห
ขึ้นไปลูกจนเลยไหมพี่นี่
สนใจผมดีกว่า
ไม่ธรรมดานะเหรียญเหรียญ
เรือผมมันดี
หนีก่อนเว้ย
โอ
โอ้ยโอ
อ้าวอ้าวห้มด้หมด
แต้มชั้นเดียว
ย
แล้วอ้าวโดนอีก
นี่เก่งนะนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าวอ้าว อ้าว
พี่เลี้ยงผมขอโทษตีลูกเข้าไปก่อน
ยังยังอยู่ได้มันกดได้อยู่รู้ตายเดี๋ยว
เหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยมีอะไรดีๆเปล่าแก๊ปพี่
ตีลูกให้เข้าตามนี้ก่อน
เฮ้ยพี่มีอะไรดีๆนำเหนอ
เข้ามาเข้าทางนี้ไปก่อน อันนี้อะไร
เออจับกินเออ
อันนี้อะไรจับกินจับกินซื่อๆขังเรือด้วย เอา
ใช่ไอ้นั่นแหละคือของที่จะนำเหนออยู่
ขังเรือด้วย
ไม่รู้เรืออ่อนเลยนะ
ผมอย่าขังกูดิ
เอาไม่ขังก็ได้เอาพี่พวกเดียวกัน
ขังขัง
ไม่ขังพวกเดียวกันพี่
ขัง
แค่เรือเราไม่ดี
พวกเดียวกัน
พี่พี่เหลียมันโดนแล้วเนี่ย
พี่เขาก็สั่งขอ
อย่าไปให้
เขาต้องให้พี่
เสียนิสัย
จริงนะไม่ได้จะมาขังอะไรกูวะ
หนีเข้าไปสิจ้า
เออ
แน่นอนหัว
อะไรกูว่าอยากตายกลางอากาศเลยแล้ว
ขังดิขัง เออเขาขัง
อย่างนี้ได้ไหมพี่
ขังดิบอกให้ขัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าขังลืมนะพี่ขังลืมนะพี่
เอาดิขังลืมเลย เออไปดิไม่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 ว่าเขาลุกหรือไม่ลุกเราก็ต้องไป
ขังลืมนะพี่ ขังลืมพี่ อันนี้เขาเรียกว่าขังลืมพี่
เออ ขังลืมขังลืม
ขังลืม ไม่จับด้วยพวกนี้ปล่อยไว้เฉยๆมันจับกินเบี้ยก่อนอุ้ยออกก็ได้
ลุกเลยลุกลุกลุกกินแล้วลุกคาดเลยก็ได้
ไปลุกไปเรื่องอะไรจับกินเบี้ยฟรีๆ
มันได้จบจบไป
ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาเอาเอาตัวเดียวพอ
โอ้ยโหดดีลุกกินลุกคาดอ่ะ
ไปลุกกินได้ไงของกินมาลุกก่อนนี่
เราลุกก่อน
ไม่ลุกแล้วเขามานี่ไง
เขามานี่ก็ตีข้าเลยดิ
ถ้ามาเนี่ย อ่าก็มาบ่ได้แค่นี้ก็พอพี่เดี๋ยวขยับขุนมาก็กินแล้วเฮ้ยกับ
ฮะ เฮ้ยเขาจะร้องไห้แล้วเอออย่าไปอย่าไปลุมเลยสงสาร
ไม่ อาจารย์พี่บอกว่าเก็บกินทีละตัวพี่
อ๋อใช่
ไอ้เหี้ยแม่งมันมาจังหวะตอนที่กูกำลังจะไอ้นี่
อย่ามาพูดคำหยาบนะ เดี๋ยวโดนแบน
พี่รับสารภาพไหมพี่ลดโทษครึ่งนึงผมชนะครึ่งเดียวพอพี่
เข้าไปบนบ้านเลยไหม
เฮ้ยเรือนี่มัน มันอยู่ในอู่มรณะเลยว่ะพี่เหรียญ
ทำหน้าที่ก่อน
โอ้โห
หน้าที่อะไรครับ
เก็บกินให้หมด
พอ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 เดี๋ยว.